ครับผมช่วงนี้โรคภัยไข้เจ็บ
ครับ
โควิด สิบเก้า ยังคงอยู่
ครับ
นะครับน้ำท่วมก็เป็นโรคเลปโตสไปโรซิสหรือว่าโรคฉี่หนู
อืมโรคทางน้ำ ครับ
นะครับตอนนี้สสจหรือว่าสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดยะลาเตือนมีอีกโรคหนึ่งโรคตาแดงระบาดช่วงหน้าฝนติดต่อกันง่ายหากมีอาการตาแดงพบแพทย์หยุดเรียนหยุดงานรักษาตัวอยู่ที่บ้านอย่างน้อยสามวันครับ โดยนายแพทย์วิเศษศิรินทรโสพลนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดยะลาเปิดเผยว่าโรคตาแดงจากเชื้อไวรัสมักระบาดในช่วงฤดูฝนเนื่องจากสภาพอากาศที่ชื้นและเอื้อต่อการเจริญเติบโตของเชื้อไวรัสและติดต่อกันง่ายมากโดยอำเภอที่มีอัตราป่วยต่อประชากรแสนคนสูงสุดคืออำเภอกรงปีนังรองลงมาคืออำเภอรามันอำเภอบันนังสตาอำเภอกาบังและอำเภอทานโต โรคตาแดงนั้นมักเกิดจากการระบาดในชุมชนที่มีคนอยู่ร่วมกันเช่นโรงเรียนสถานรับเลี้ยงเด็กสถานที่ทำงานสระว่ายน้ำโรคนี้จะแสดงอาการประมาณวันถึงสองวันหลังจากมีเชื้อโรคมาสัมผัสตาโดยเริ่มมีอาการน้ำตาไหลเจ็บตามีขี้ตามากมักเป็นกับตาข้างหนึ่งก่อนต่อมาอีก สองถึงสาม วันอาจลุกลามเป็นกับตาอีกข้างหนึ่งได้ประชาชนสามารถป้องกันโรคตาแดงด้วยการหมั่นล้างมือด้วยน้ำและสบู่ให้สะอาดไม่คลุกคลีใกล้ชิดกับคนที่เป็นโรคตาแดงอย่าใช้สิ่งของร่วมกับผู้ป่วยเช่นผ้าเช็ดตัวผ้าปูที่นอนปลอกหมอนผ้าเช็ดหน้าถ้ามีฝุ่นละอองหรือน้ำสกปรกเข้าตาควรล้างตาด้วยน้ำสะอาดทันทีทั้งทั้งนี้การป้องกันการควบคุมการระบาดของโรคตาแดงได้เน้นย้ำให้สำนักงานสาธารณสุขอำเภอและโรงพยาบาลทุกแห่งและเครือข่ายอสมสื่อสารประชาสัมพันธ์เผยแพร่ความรู้แก่ประชาชนในการป้องกันโรคตาแดงและแนะนำให้ครูคัดกรองนักเรียนก่อนเข้าชั้นเรียนทุกวันและเฝ้าระวังผู้ป่วยโรคตาแดงในโรงเรียนค่ายทหารและชุมชนในพื้นที่ที่มีการระบาดครับ